กราบเรียน ท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมในนามของ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งข้อสงสัยของท่านสมาชิกนั้นผมขอมอบให้หน่วยงาน ช่วยชี้แจงให้หายข้อสงสัย หายข้อข้องใจ นะครับ เชิญครับท่านประธานครับ
ครับเชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานนะคะขออนุญาตเรียนตอบคำถามของท่านพลเทนบุญตันค่ะกรณีที่กล่าวถึงข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์ตามมาตรา 32/4 นะคะ ขอเรียนว่ามาตรา 32/4 เนี่ยเป็นการกำหนดข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์เพื่อให้คนพิการเนี่ยเข้าถึงงานละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะคะ ส่วนในส่วนที่ การกำลังแก้ไขร่างกฎหมายในร่างมาตรา 53/5 อนุ 1เนี่ยจะเป็นการปรับปรุงบทบัญญัติในส่วนของมาตรา 53/5 เดิมเนี่ยให้มีความชัดเจนขึ้นค่ะซึ่งในส่วนของมาตรา 53/5 เนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นการละเมิด กรณีของการกระทำต่อมาตรการทางเทคโนโลยีซึ่งกำหนดไว้ว่าการกระทำนั้นเนี่ยต้องมีความจำเป็นเพื่อให้เข้าถึงงานละเมิดลิขสิทธิ์ที่ได้รับการยกเว้นตัวอย่างเช่น มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงหรือว่าปลดล็อก TPM กรณีที่ใช้อ่านหนังสือ e-book เพื่อ จัดทำเป็น read aloud function เพื่อให้คนพิการเนี่ยเข้าถึงงานนั้นได้นะคะจะเห็นว่ามาตรการทั้งสองเนี่ยเป็นมาตรการที่สามารถดำเนินการควบคู่กันไปได้ค่ะ ส่วนกรณีของท่านสถิตนะคะที่ท่านได้ กล่าวถึงเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็ให้ความเห็นนะคะว่าให้มีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ประชาชนเนี่ยทราบถึงกฎหมายฉบับดังกล่าวนี้ทางกรมศิลปาก็มีแผนนะคะที่จะให้ภาคเอกชนภาครัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยแล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ได้เข้าถึงความเข้าใจของกฎหมายฉบับนี้ด้วยค่ะ กรณีของท่านวีรศักดิ์โคสรัตน์นะคะที่ท่านกล่าวถึงในเรื่องของตัว site blocking หรือการบล็อกเว็บไซต์นะคะกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการที่ทำอยู่แล้วนะคะภายใต้พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ค่ะตามมาตรา 20 เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาดังนั้นเนี่ยการแก้ไขร่างกฎหมายลิขสิทธิ์ฉบับนี้เนี่ยจึงเป็นมาตรการที่เรากำหนดเรื่องของกระบวนการ Notice and Take Down เพื่ออาศัยความร่วมมือระหว่างเอกชนด้วยกันในการนำงานละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยออกให้ได้ทันท่วงทีไม่ต้องอาศัยอำนาจของศาลแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยมาตรการของร่างกฎหมายลิขสิทธิ์กับพรบว่าด้วยการกระทำความผิดของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะทำคู่ขนานกันเพื่อช่วยป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะขอบพระคุณค่ะ
ตามข้อบังคับข้อ 83 วรรค 2 กำหนดสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีไม่เกิน1 ใน 5 ของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด เมื่อที่ประชุมมีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน 21 คน สัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจึงเท่ากับ5คน ขอโทษฮะจึงเท่ากับ4คนนะครับ เชิญท่านรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ ทรงเกียรติครับ ผมขอ ตั้งคณะ พิจารณารายชื่อ คณะ กรรมการ กรรมาธิการวิสามัญ 1. นางสาวจิติมาศรีถาพร 2. นางสาว อรพันธ์ พนัสพัฒนา 3. นางสาวสุภจิต เลาหะวัฒนพิญโย 4. นางพานุมาตร สิทธิเวคิน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีครับ